กัมพูชาเฮปราสาทเกาะแกขึ้นทะเบียนมรดกโลกแห่งใหม่จากยูเนสโกกลายเป็นพีระมิดพันปีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ขอม สร้างความภูมิใจสู่สายตาทั่วโลก สเตรตไทม์รายงานบอกว่ายูเนสโกหรือว่าองค์กรเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทเกาะแกของกัมพูชาเป็นมรดกโลกแห่งใหม่อย่างเป็นทางการ ในสาระประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบห้า ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ปราสาทเกาะแกตั้งอยู่ในเขตกุเลนจังหวัดพระวิหารมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบแปด ไร่ ปราสาทพันปีแห่งนี้ก่อสร้างเป็นทรงพีระมิดขั้นบันไดขนาดใหญ่ที่มองด้วยตาจะเห็นว่ามีสัดส่วนเท่ากันทุกตารางนิ้วทั้งๆที่วิทยาการก่อสร้างในขณะนั้นยังไม่เทียบเท่าปัจจุบัน แต่นับว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกรับรองโดยสภาการโบราณสถานระหว่างประเทศหรือว่า Icomos สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวกัมพูชาอย่างมาก ส่วนการเสนอปราสาทเกาะแกเป็นมรดกโลกเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างนั้นได้รับความร่วมมือและการทำงานร่วมกันอย่างหนักของหลายภาคส่วนในการรวบรวมเอกสารการวิเคราะห์ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศรวมถึงความร่วมมือจากพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ระบุผ่านจดหมายว่า โบราณสถานแห่งนี้เป็นศาสนสถานที่พระเจ้าชัยวรมันที่สี่ทรงมีดำริให้สร้างขึ้นด้านนายฮุนเซนขณะเป็นนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นเคยส่งเรื่องให้ยูเนสโกพิจารณาศาสนสถานแห่งนี้เป็นมรดกโลกเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจากนั้นสภาโบราณสถานและผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมจากหลายชาติได้ทำการประเมินและแปะมือต่อไปยังยูเนสโก ให้รับเรื่องไว้เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกฮุนมาเน็ตได้ส่งหนังสือแสดงความยินดีกับข่าวดีในครั้งนี้ด้วยว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาอย่างยิ่งที่ได้เห็นปราสาทเกาะแกมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศขึ้นทะเบียนเป็นหนึ่งมรดกโลกอย่างสง่างามจากการผลักดันของรัฐบาลมาอย่างยาวนานและขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ทำให้นโยบายครั้งนี้ประสบความสำเร็จ นายฮุนเซนสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายดูแลและรักษาโบราณสถานอย่างเข้มงวดตามแนวทางของคณะกรรมการมรดกโลกเรื่องข้อปฏิบัติในการพัฒนาพื้นที่แต่ห้ามใครรุกล้ำก่อสร้างทำลายหรือการกระทำใดที่ส่งผลต่อปราสาทเกาะแกและสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่อาจส่งผลต่อคุณค่าทางใจและประวัติศาสตร์ของชาติได้เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก กัมพูชาได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ และบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ด้วยการตีฆ้องและส่งเสียงโห่ร้องยินดีจากหน่วยงานรัฐทุกระดับ ขณะนี้ถือว่ากัมพูชามีทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกรวม สี่ แห่งครับ ได้แก่นครวัด ศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปราสาทพระวิหารขึ้นทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปราสาทสมโบไพรกุกขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมรดกโลกแห่งใหม่อย่างปราสาทเกาะแกขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก